สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้อัปเดตหน่อยสิไหนดูดิ คะน้าเคล หรือไดโนเคล หรือเคลใบหยิก จริงๆน่าจะเป็น ไดโนเคลนะ ที่ช่องพี่พาสวนผักหน้าร้าน ให้มา น้องพานี่เขาจะให้ผักเอ่อ มาสี่ชนิด แต่เหลือประมาณนี้แหละ น่าจะเหลืออยู่สองชนิดหรือหนึ่งชนิดไม่แน่ใจนะ นี่ เดี๋ยวเราจะพยายามบำรุง ให้เขามีการเจริญเติบโตที่แข็งแรงด้วยน้ำหมักต่างๆของเรา อยู่นี่ นี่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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราต้อง ปรับ อืม ต้องบำรุงหน่อยละเดี๋ยวปรับ ไอ้นี่ก่อนดีกว่า ไม้จับยาวไปหน่อย นี่ โอเคละ ยังไม่ได้รดน้ำ ดูล้มๆเดี๋ยวฝังฝังให้ลึกๆเดี๋ยวต้องกดฝังกดฝังให้ลึกๆ อยู่รอดปลอดภัยนะจ๊ะ ดูใบเหลืองๆยังไม่แน่ใจรอโตก่อนนะจำไม่ได้น้องพาเขาให้มาสี่ชนิดนะ เคลไดโนเคลเคลคะน้าใบหยิกหรือไงเนี่ย แล้วก็กระลำปม โคลบีไม่ขึ้น เนี่ยได้มาแค่เนี้ย น้องพาให้มาเดี๋ยวจะพยายามดูแลอย่างดีเลย คือเมล็ดพันธุ์ที่น้องพาให้มาเนี่ยเอ่อน้องพาบอกว่าซื้อสั่งมาจากเน็ตนะนะ ก็ไม่มี เอ่อ ป้ายบอกวันหมดอายุ อ้วนอย่าเพิ่งเสียงดังอ้วน ตอนนั้นฝังไว้ตรงนี้อันหนึ่ง นู่นน้ำหมักต่างๆอยู่นู่น พวกน้ำหมักเปลือกกล้วยน้ำหมัก กากถั่วเหลืองน้ำหมักข้าวสาร ใช้ดี เนี่ยกิ่งมันปูตัดทิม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 ก็ติดนี่เราย้ายมาละ ย้ายเออ น่าจะเป็นพุทรานมสดเนี่ย ที่เรากินแล้วเม็ดมาฝังฝังไว้ ขึ้นมาต้นหนึ่งเวลากินอะไรนะคนที่แบบว่าปลูกผักนะส่วนมากนะกินอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีเมล็ดพันธุ์ก็เอามาฝัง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 ไว้ติดเกิดไม่เกิดไม่รู้แต่เอามาฝังฝังไว้ สองกระถางสามกระถางนี่ยังว่างอยู่นะเนี่ย ยังไม่รู้จะปลูกอะไร นี่ก็มันปูเนี่ยต้นแม่เขาเนี่ยขยายพันธุ์ได้เยอะมากเลยเนี่ยยอดยอดเงี้ยเอาไปปักได้เลยนี่ นี่นี่นี่ ยอดมันปูเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยยอดยอดเขาอย่างเงี้ยเนี่ย ตัดเนี่ยตัดเนี่ยตัดตัดยอดเขาจิ้มเลย จิ้มลงดินเลยเนี่ย จิ้มลงดินได้เลย ปักจิ้มไว้ก็ติดแล้วยอดมันปู อร่อยดี กินขนมจีน นี่ นี่ก็มันปู อันนี้ คะน้าฮ่องกงคะน้าเอ้ากวางตุ้งฮ่องเต้กวางตุ้งฮ่องเต้ นี่เราตัด กิ่ง พวก มะเขือมาทิ่มไว้ด้วย ไม่รู้ว่าจับตัดได้ก็มาทิ่มทิ่มไว้จำได้มั่งไม่ได้บ้าง มอบที่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหม่อนนอกหม่อนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอิน ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่อง เอ่อเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น มีเพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมลี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะ ใครที่ชอบพวกฟิกเนี่ย ต้องไปดู ฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งเนี่ยน้องหนวดเขาจะแบบโหมีวิธีการ ปลูก ที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็น เออ เป็นเป็นน้องหนวดเขาเป็นมนุษย์ที่แบบชอบค้นคว้าไงเป็นนักวิจัยอะน้องหนวด <laughs> ไม่ไม่รู้อ่ะเป็นนักวิจัยก็แล้วกันทำไม่เหมือนชาวบ้านเข้าไปดูเถอะ <laughs> อุ้ยตาเอ ช่วงนี้น่ะหนาจุดหยมที่นี่น่ะหนาเออ <laughs> ตะมุตะมิ อันนี้มันเออมะเขือยาวมันน้องหนวดนะติดติดลูกเลยติดอีกแล้วอะ ติดให้กินได้บ่อยๆนะน้องหนวดเนี่ย นี่ ตอนนี้ที่ตัดแต่งไป อาการไม่ค่อยจะดี ไม่เป็นไร ตอนนี้เรามี เอ่อมะเขือยาวมันเต็มไปหมดเลยของน้องหนวดเนี่ย ติดดอกออกผลดีดีดิ ฟิง อันนี้นี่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  ฟิงถามแม่หน่อย ดูคะน้าเม็กซิโก ปักตัวไหนก็ติดเนี่ยคะน้าเม็กซิโกมะละกอกินใบหรือต้นผงชูรสเนี่ย ตัดเนี่ยตัดกิ่งเนี่ยเอาไปทิ่มตรงไหนก็ติด เขา เขาติดง่ายนะแล้วโตเร็วด้วยนะคะน้าเม็กซิโกเนี่ยไอ้ต้นชายาเนี่ย หรือผงชูรสหรือมะละกอกินใบเนี่ย เนี่ย แคลเซียมสูงดีโปรตีนก็เยอะ เนี่ยเด็ดยอดเข้าไปผัดน้ำมันหอยนี่อย่างอร่อยเลยลวกจิ้มน้ำพริกก็สุดยอดไปต้มใส่ไก่นะที่สำคัญใครยังไม่เคยกินเอาไปแกงส้มนะลองดูนะลองดูนะ ยอดในแกงส้มอย่างอร่อยเลยเดี๋ยวว่าจะไปเก็บแกงส้มเก็บ ยอดคะน้าเม็กซิโกให้แม่ไปแกงส้มให้หน่อย อร่อยแกงส้มอร่อยมากเลยนะ แกงส้ม ปลาอินทรีทอดวู้ยอร่อย โอ้ยติดเยอะจริงๆนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูฟิงฟิงถอยแม่หน่อย อันเนี้ยข้าวโพดหวาน <laughs> ไม่ใช่ หัวชนหัวฟิง นี่ข้าวโพดหวาน ยังไม่รู้จะปลูกตรงไหนข้าวโพดหวานเนี่ย ปลูกตรงไหนดี เดี๋ยวกัน เก็บผ้าเดี๋ยวจี ฟิงถอยแม่หน่อย อันนี้เราเอามะเขืออะไรมาปักมัน ก็ต้องรอดูเนี่ยน่าจะเป็นมะเขือ มะเขือคางกบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เราตัดกิ่งเข้ามาทิ่มไว้เนี่ย <laughs> ตัดกิ่งมะเขือคางกบที่ตัดกิ่งปักชำก็ติดได้นะ อืมนี่นี่เดี๋ยวดูดูดูก่อน ฟิงถอยแม่หน่อยสิ ถอยถอน ถอยเก่งมากลูกเก่งมาก คนเก่งของแม่ เนี่ยแม่ดูกัน อุ้ย แล้วใครอ่ะแล้วจะมันเดินออกมาใหม่ ฮะแล้วจะเดินใหม่ไหมนะฮะ แล้วเดินเดินใหม่ไหม เดินเดินใหม่ไหม อืม เนี่ยโดนกินใบ ไอ้นี่เอฟฟีเนี่ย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 โอ้ไอ้อ้วนอ้วนอ้วน เนี่ย ศัตรูพืช จะไปปลูกตรงไหนดี นี่ ดูว่า ไอ้ที่เราตัดยอดเขาไปปักชำแบบควบแน่นก็รากเดินแล้วนะ เนี่ยมะเขือมะเขือ มะเขือ สวีทบอย ลูกเหลืองๆอ่ะ ที่พอสุกแล้วลูกเขาจะเหลืองๆอ่ะ นี่สวีทบอย ติดลูกเยอะดี เห็นไหม มะเขือเทศมะเขือตระกูลมะเขือเนี่ยต้อง ปลูกฤดูหนาว เหมาะมาก เราตัดกิ่งเข้าไปปักชำนะปักชำแบบควบแน่นนะตอนนี้รากเดินแล้ว รากเดินแล้วนะ อุ้ย ติดลูกเยอะดี อุ้ย อะชอบชอบชอบ ถือว่า โอเคเลยนะเนี่ย เขาติดลูกเยอะอยู่ ส่วนมากก็บำรุงด้วยนู่นพวกน้ำหมักที่เราทำอ่ะสามวันครั้งสี่วันครั้งใส่ใส่สาดๆไป ผสมน้ำก็ได้ไม่ผสมน้ำก็ได้แล้วแต่ แล้วทำไม มันนอนอยู่ตรงนี้ละอ้วน ฮะ ทำไมนอนอยู่ตรงนี้ตับ ฮะเอามาสิ ออกมา เงย เงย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  นี่กินอะไรฟิงอ่ะ โอ้นี่ดูกระเจี๊ยบซะก่อนกระเจี๊ยบพันดกบังไปละ บังมะนาวแป้นดกพิเศษไปแล้ว ปลูกอยู่ใน เดี๋ยวเราก็จะเก็บ ดูฝักเขาเนี่ยสมบูรณ์ดี ฝักเขาใหญ่ ฝักเขาใหญ่ เนี่ยฝักกระเจี๊ยบพันดกเนี่ย ป่านนี้ คุณเอสนิติบุคคลเราปลูก สงสัย กินได้หลายรอบแล้วมั้ง ให้ไปตั้งนานแล้ว ให้ไปเยอะมากเลยนะ เนี่ยให้คุณเอส ผู้จัดการของเราหมู่บ้านเราน่ารัก ขยันสุดๆขยันมากๆทั้งทีมงานอ่ะทั้งทีมงานทั้งกรรมการผู้จัดการทั้ง กรรมการหมู่บ้าน กรรมการหมู่บ้านเราเขาจิตอาสานะใจดีน่ารัก เสียสละ ช่วยเหลือ พวกสมาชิกเพื่อนบ้านได้เป็นอย่างดีเลย แค่นี่ ติดดอกดกดีจริงๆนะฮะ รอให้เขาแก่จะเอาฝักเขาไม่ติดนะเขายังไม่ติดสักทีนะ จะรอเก็บฝักเขาอ่ะ เขาก็ร่วงไง คือเราจะรอให้เขาแก่แล้วเอาเมล็ดพันธุ์ไง แต่ไม่เป็นไร รอไปเรื่อยๆ ดูดูความดกเขาก็ซะก่อนนี่เห็นไหม เยอะแยะ นี่มีเคลอีก แฮ่ พอได้ อันนี้เอา อันนี้เป็น ถ้าจะไม่ผิดนะ ก็จะน่าจะเป็นมะเขือเปราะยักษ์ที่น้องหนวดให้มานะ เหลืออยู่แค่ไม่กี่ต้นนะ แต่ คือเมล็ดพันธุ์แต่ละแต่ละเม็ดเขาไม่มีความสมบูรณ์ไม่เท่าเทียมกันอยู่แล้วไง คือโรยไปพร้อมกันบางทีต้นนั้นโตช้าต้นนี้โตเร็ว มันก็แล้วแต่แต่เนี่ยเราเอาเมล็ดมะเขือเทศมาเพาะไว้นะเนี่ย แต่เราเห็นว่านกมาคุ้ยเขี่ยไป เห็นนกมาเขี่ยเขี่ยไปนะ เนี่ยเราก็โรยไว้แล้วเหมือนกัน เดี๋ยวจะต้องเอา อ๋อนี่ส้มจี๊ดที่เพาะจากเมล็ดอันนี้ของเราจะเอาไป ไปไว้ตรงไหนดีเนาะนี่ เว้ยไม่มีที่นะ เห็นปะ ดูยี่หร่า เหลืองเลย อยู่ในถาดเพาะนี่นะ โตโตแบบในถาดเพาะเนี่ยที่ปักชำแบบ ที่ใช้ยอดปักชำนะ โตอยู่ในนี่แหละ เนี่ยที่ใช้ยอดมาจิ้มจิ้ม โต กิ่งมะนาวที่เราเอามาปักมาทิ่มไว้ ดูแห้งๆ จริงๆอะถ้าถ้าตัดตัดกิ่งมะนาวมาปักชำต้องตัดใบออกอะเนี่ย อันนี้เขาคายน้ำ เป็นการทดลองนะ ดูซิว่าเขาจะรอดไม่รอด ที่เราทำกิ่งมะนาวปักชำอ่ะ อ้วน อ้วนจะนอนอยู่ตรงนั้นเหรอ จะนอนอยู่ตรงนั้นใช่ไหม ใช่ป่ะ อืม สู้กันไปพวกเรา พวกเราทำงานนะเนี่ยพวกเราทำงานนะ เนี่ยทำช่อง YouTube ไปด้วยทำงานไปด้วยหลายๆคนนะทำมาหากินทำงานมีงานประจำ มีงานบ้านมีสารพัดงานนั่นแหละ ทำควบคู่กันไปนะเหนื่อยก็พักนะ เหนื่อยก็พัก แล้วก็มาลุยใหม่ ของเราตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องข้อเข่าเราไม่ค่อยจะสะดวก ที่จะมานั่งทำคลิปนู่นนี่นี่นั่นเลย ปัญหาสุขภาพนี่แหละตัวสำคัญ การที่ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนี่ของแท้เลย คนเราถ้าร่างคือมันก็แข็งแรงได้ไป จนช่วงอายุหนึ่งอะนะ ก็ สุดท้ายแล้ว พออายุมาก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 มันก็ เสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาของมัน มะรุมนี่น่าเอาไป อุ้ย ใส่ไข่เจียวเนี่ยรูดใบรูดใบรูดมาอย่างนี้นะแล้วก็ไปใส่ไข่เจียวนะ เนี่ยใส่ไข่เจียวอร่อย ใครมีเยอะก็เอาไปใส่ต้นไม้ เขา พวกใบพวกต้นเขาช่วย กำจัดเชื้อโรคในดินด้วย อาใส่นี่ก็ได้อ่ะ อืม อืมมาใส่ใส่ให้น้องพาดีกว่า นี่อืม เขามีไนโตรเจนสูงด้วยนะจ๊ะ เนี่ยรูดมาเลย ช่วยเป็นปุ๋ยหมักชั้นดีด้วย นี่นี่ใส่ให้น้องน้องพา อัดคลิปเสร็จเดี๋ยวค่อยรดน้ำ ยังไม่รู้จะอัดอะไร รอไอ้นุ่นงอกรอนี่งอกก่อนรอไอ้นุ่นที่เพาะไว้ติดลงติดรากรากเดินแล้วค่อยมาอัปเดต เนี่ยเพาะจากเม็ดนะเนี่ย เนี่ยเอาเม็ดมะรุมมาหวาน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 รดน้ำก็งอกวันนี้ตัดหลายรอบแล้วคนที่ตามคลิปเราอ่ะจะรู้ว่า เนี่ยหม่องเนี่ยตัดหลายรอบแล้ว เนี่ย เนี่ย เห็นป่ะ เราตัดแต่งไปหลายรอบแล้ว ปลูกไว้กินยอดนะมะรุมน่ะ ปลูกไว้กินยอดอ่อนๆเนี่ย เนี่ยมะรุมเนี่ยสรรพคุณเขาเยอะแยะเลย โอ้ยลดไขมันลดน้ำตาลในเลือด กินเข้าไปอะไรที่มีประโยชน์ต่อร่างกายก็กินเข้าไป อืม อันเนี้ย เอาคลุมไว้ รักษาความชื้นหน้าดินได้ด้วย นะ พวกเราที่ปลูกผักปลูกต้นไม้เนี่ยสนุกสนานมากเลยกับการทดลองนู่นนี่นี่นั่น ใช่ไหม อุ้ยทำไอ้นู่นทำไอ้นี่ทำไอ้นี่ทำไอ้นั่นกันสนุกสนานกันใหญ่เลย ตายมั่งเกิดบ้างไม่เป็นไร เป็นนักทดลองกันพวกเรา ทดลองสังเกตเวลาปลูกนู่นปลูกนี่เราต้องคอยสังเกตนะ ว่าเอ๊ะทำไมต้นไม้เราไม่โตทำไม มีปัญหาอะไร ก็ไปค้นหาข้อมูลได้ ใบเหลือง ก็อาจจะขาด ธาตุอาหาร ไนโตรเจน ใบหงิกใบงอก็พวกเพลี้ย เพลี้ยไฟ ไรแดงเป็นโรคโรคพืช พืชทุกชนิดจะมีปัญหาเรื่องเนี่ยศัตรูพืชแล้วก็โรคต่างๆที่มากับต้นไม้อยู่แล้ว อุ้ยเดี๋ยวพาไปดูอะไรดีกว่าลืมลืม พาไปดูนี่พาไปดูตูดอ้วนนี่ว่ะ <laughs> เปล่าพามาดูนี่ เอ๊ะอันนี้ของน้องหนวดเนี่ยนะน้องหนวดเนี่ยดูดิ นี่มันหลบหลบซ่อนๆอยู่เนี่ยติดลูกด้วย เออดูดิไม่เคยยาวมาน้องหนวดเนี่ย ติดลูกให้เราอีก ดีจริงๆ พอละเดี๋ยวเดี๋ยว จะไปถ่ายถ่ายนู่นถ่ายนี่เราไม่อยากจะถ่ายแล้วเดี๋ยวเราค่อยอัปเดตเนาะ อืมสู้กันต่อไปพวกเรา แล้วเดี๋ยวจะเอาตรงนี้ไปลงตรงไหนก็ไม่รู้ ฮะจะลงตรงไหนดีจ้า ข้าวโพดหวานเฮเหลิม เฮเหลิมให้ข้าวโพดหวานมา ไปลงตรงไหนดีเนี่ย คือที่อ่ะมันมันมีว่างๆแต่มันอยู่ในร่มเห็นไหม คือมันจะอยู่ในร่มไงต้นไม้มันต้องการแสงแดดเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย โอ้ยอยากปลูกอะไรอีกตั้งเยอะแยะไปหมดเลยนะเนี่ย จริงๆ แต่มันไม่มีที่ ที่ต้นไม้จะชอบแดดอะไรแบบเนี้ย ต้นไม้หลายๆต้นก็โดนหอยทากกินไปเยอะ ไม่มีอะไรละวันนี้ เดี๋ยว ร้องเพลงให้เพื่อนเราฟังก่อนเพื่อนเราชอบมากเลยสาวแดงเพื่อนซีเราสมัยเรียนเทคนิคปทุม ขอเพลงหนาวใจชายแดนมาอีกแล้วเราก็ชอบร้อง <laughs> ลมเย็นเย็นหน้าหนาวมันทรมาน หวนคิดถึงบ้าน ที่จากมา พอฉัน เดี๋ยวนี้ท่านก็แก่ แม่ก็ชรา อันตราย โจรผู้ร้ายก็กวน คอยจะคิด